สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แวะมาร้านไทยจ้า แวะมาหาข้าวปุ้น อยากกินข้าวปุ้นซาวจ้ามื้อนี้ ได้ข้าวปุ้นแล้วก็สิเมือแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปก่อน บายบาย <laughs> ยังบ่เมือดอกค่ะ เดี๋ยวก่อน เอาหน่อไม้ก่อนจ้า ซื้อหน่อไม้ มื้อนี้จะเอากระป๋องน้อยจ้า ปกติเอากระป๋องใหญ่จะได้ซุปได้แกงนำ กระป๋องน้อยมื้อนี้เอาไปกินกับข้าวปุ้นซาวซื่อๆ จ้า ร้านไทยเมืองบาฟจ้า ร้านโตน ร้านปารุกีนะจ้า ไผอยู่ใกล้ก็มาช้อปปิ้งได้ มีทั้งของแห้ง ของสด ของสดหมายถึงผักด้วยจ้า ส่วนตัวข่อยสด สดกว่าผักอีก ของก็มีพอได้อยู่ได้กิน พอได้หายคิดถึงเมืองไทยอยู่จ้าพี่น้องจ๋า โซนนี้ก็จะเป็นพวกบักเขือ บักแข้ง บักหุ่ง บักม่วง กระชง กระชาย ตะไคร้ ไผอยากได้หยังก็หยิบเอาโลดค่ะ แม่ค้าเพิ่นบ่ว่าดอก แต่ว่าเอาแล้วต้องจ่ายเงินเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เห็นกิมจินะเมื่อกี้แวบๆ คือมีของเกาหลีผสมอีสานบัดนี้พี่น้อง ผักคันจองข่อยบ่มีเลย ข่อยสิมาเอาผักคันจองไปกินกับข้าวปุ้นซาวยามใดบ่เคยได้จักเทื่อพี่น้อง ก็สิมาได้ผักกระถินนี่ละแทนจ้ะพี่น้องค่ะ เออ ไม่น่าเกลียด จับเบิ่งแล้วก็วาง เอาบ่เอา เอาคือเก่า สิกลับ ตาเหลือบไปเห็นน้องหอยเชอรี่ เหลืออยู่กระสอบหนึ่ง นางบอกว่า คุณแม่เอาหนูเมือด้วย ข่อยก็เลยต้องเอานางกลับนำจ้ะ หนึ่งกระสอบค่ะ ฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง มาฮอดเร็วแท้ แล้วก็ฮอดแล้วก็ต้มตัวข้าวปุ้นนะ หิว เว้าหยังโดนแท้ ต้มบ่โดนดอกค่ะ ข้าวปุ้นยี่ห้อนี้ 5 นาที เอามือบีบๆ เบิ่ง ยำๆ เบิ่ง บ่แข็งก็แสดงว่ากินได้ นั่นก็เอาไปล้างน้ำเย็นเลยจ้า แล้วก็ไปเตรียมน้ำซาวเขาเลยจ้า น้ำซาวเขาจะเฮ็ดง่ายๆ ได้จ้า เฮ็ดบ่ยากค่ะ สูตรง่ายๆ สูตรกินได้ทำขาย อย่าหาทำ เก่งคือเก่าละจ้า รสดี ชูรส กะปิ ปลาร้าสองไห ตาลทรายจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่มักค่ะ พริกป่นก็จะใส่ลงไปเลย ไผสิใส่น้ำกระเทียมดองก็แล้วแต่เด้อจ้าเด้อ ใส่ได้คือกัน ตะไคร้ก็ใส่ได้ หัวจิงไคร้ ใบมะกรูดใส่ได้หมด แต่ข่อยบ่ใส่ ข่อยมักง่ายๆ ข่อยเน้นความแซ่บ ข่อยบ่เน้นความยากจ้า ยากๆ ไม่ทำ เน้นง่ายๆ นัวๆ แล้วๆ ก็ตักใส่ถาดเลยจ้า โรยด้วยผักกระถินก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมสวบไปก่อนจ้า บายบาย